วัสดีครับนะครับวันนี้นะครับช่อง Rookie Trader ของเราก็จะมาพูดถึงการตั้งค่าต่างๆในโปรแกรม Tradingview นะครับสิ่งที่เราจะพูดกันต่อไปนี้นะครับจะมีอยู่ สี่ อย่างนะครับคือ หนึ่งนะครับการเปลี่ยนสีพื้นหลังของกราฟนะครับแบบนี้นะครับให้มันเป็นสีที่เราต้องการนะครับสองนะครับการเปลี่ยนสีแท่งเทียนนะครับนี่แท่งเทียนจากปกติเป็นเขียวแดงนะครับอันนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำเงินแดงนะครับ มันซึ่งมันแล้วแต่เราชอบนะ สามนะครับการปรับแต่งตัวหนังสือที่โชว์บนกราฟนะครับตัวหนังสืออย่างนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วก็เพิ่มความเข้มแล้วก็ขนาดตัวหนังสือได้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับการเปลี่ยนสีนะครับแล้วก็ปรับค่าของ indicator ที่เราใช้นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งได้หมดเลยนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงการปรับแต่งค่าทั้งหมดนี้แล้วกันนะครับ เอาในส่วนแรกก่อนนะครับการเปลี่ยนสีพื้นหลังของกราฟนะครับ การเปลี่ยนสีพื้นหลังเนี่ยนะครับทำได้อยู่ หลายวิธีเลยนะครับเอาวิธีแรกนะครับง่ายๆเลยนะฮะคือการคลิกขวานะครับหรือเราจะมากดที่ปุ่มฟันเฟืองตรงนี้นะครับแล้วก็มาเลือกที่รูปลักษณ์นี้ก็ได้นะครับ ผมขอพูดถึงการเปลี่ยนแบบแรกก่อนละกันนะครับคือการ คลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ธีมสีนะครับมันจะมีให้เลือกสองสีนะครับนี่แบบอย่างง่ายเลยนะครับสีเข้มกับสีอ่อนนะครับ ถ้าเลือกสองอันนี้สีมันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้งขอบนี้แล้วก็ตัวข้างในของ กราฟนะครับอ่ะมาดูนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นโทนสีเข้มก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ปึ๊บนี่มันก็จะเป็นสีมืดอย่างนี้หมดเลยนะครับก็จะได้ทั้งข้างนอกและข้างในนะครับแต่ถ้าเรานะฮะ เปลี่ยนแค่สีข้างในนี้นะครับก็จะเปลี่ยนแค่ตัวข้างในนี้เช่น เอาตรงนี้เป็นสีขาวปึ๊บแน่ก็จะเป็นดำขาวอย่างนี้นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับชอบแบบไหนนะ แต่ผมก็ เอาตั้งค่าแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับสองนะครับคือจะเปลี่ยนเหมือนที่ผมทำเมื่อกี้นะครับคือจะเปลี่ยนเป็นการไล่เฉดสีนะครับก็มาตรงฟันเฟืองนี้ก็ได้นะครับหรือจะคลิกขวาก็ได้นะฮะก็กดเข้าไปนะครับแล้วมาหาคำว่ารูปลักษณ์อย่างนี้นะครับ พื้นหลังเนี่ยมันมีสองอย่างให้เลือกนะครับมีแบบไล่เฉดสีกับสีเดียวนะครับถ้าสีเดียวก็คือจะเป็นสีเดียวล้วนอย่างนี้ไปเลยนะครับก็ได้นะฮะ หรือจะใช้แบบไล่เฉดสีนะครับก็จะมีไล่อยู่สองสีนะครับซึ่งเราอยากจะเอาเป็นสียังไงก็ได้นะฮะ โดยปกติก็อ่าเป็นสีดำกับขาวอย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมฮะ นี่ก็แล้วแต่เราชอบนะครับหรือดำกับเทาอย่างนี้เออให้มันดูโทนมืดๆแต่ว่า ให้มันดูมีการไล่แสงเงาหน่อยนะครับอ่า คือทำเพื่อความสวยงามและความสบายตาของเราเท่านั้นนะครับไม่ได้มีผลกับการเทรดแน่นอนนะฮะ แล้วก็นะครับสมมุติว่าผมจะเอาลักษณะนี้ละกันนะครับ เป็นดำเทานะครับ แล้วตัวเส้น เส้นกริดเนี่ยนะครับมันเห็นชัดเกินไปทำให้รบกวนสายตาเรานะเราก็สามารถมาเปลี่ยนสีเส้นกริดได้นะครับให้เป็นสีดำนี้ก็ได้นะครับ สมมุตินะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำอย่างนี้ เออ ให้มันดูกลืนไปนะครับ หรือเราจะให้เส้นกริดตรงนี้นะครับ มันหายไปนะครับ ก็คือมาปรับตรงนี้นะครับ ความโปร่งใสเนี่ยนะครับ ให้มันสี จางลงอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครไม่เอาเลยก็ลากมาจนสุดนะครับ เส้นกริดมันก็จะหายไปนะครับ สมมติเราเราทิ้งไว้นิดนึงแล้วกันนะ เออจางๆนะครับ มันก็อาจจะใช้ช่วยช่วยเรานิดหน่อยนะครับ เส้นกริดเนี่ยนะฮะ อึ๊บ อ่าจืดๆจางๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอออ่ะโอเค ต่อไปนะครับ ตัวหนังสือพวกนี้นะฮะ ตัวหนังสือนะครับ กับสีตัวหนังสือ ซึ่งตัวหนังสือเนี่ยมันออกเป็นสีเทาใช่ไหมครับ แล้วมันดู มองเห็นไม่ชัดนะก็มาเปลี่ยนสีตัวหนังสือได้นะครับ ตัวหนังสือก็ใช้เป็นสีขาวก็ได้นี่มันก็จะเห็นชัดขึ้นมานะครับ แล้วก็ขนาดของตัวหนังสือนะครับ ขนาดตัวหนังสือเนี่ยสามารถปรับได้นะครับ นี่จะเอาใหญ่แค่ไหนนะครับ ซึ่งใหญ่เกินก็ไม่ดีนะครับ ก็เล็กๆก็พอก็ได้นะครับ นี่อย่างนี้ แต่ผมก็ใช้ประมาณ สิบสอง ของของเขาละกันนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ ในส่วนแรกนะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากเท่ไปอีกนะครับ สามารถใส่ลายน้ำได้อีกนะฮะ กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีลายน้ำของชื่อหุ้นกับ time frame ที่เราใช้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากได้ลายน้ำแบบสีเข้มๆเลยก็อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่ก็จะขึ้นลายน้ำของหุ้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าใครชอบก็ใช้ได้นะครับ ตัวลายน้ำเนี่ยนะครับ เอาไว้ไป แชร์ลงเพจลงกลุ่มอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะขึ้นชื่อหุ้นให้เรานะครับ โดยที่ไม่ต้องมาดูตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีลายน้ำได้ด้วยนะครับ จะเอาเป็นสีขาวก็ได้นี่ สีเทาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งลายน้ำก็ไม่ควรจะเด่นชัดเกินไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ลายน้ำจะเอาให้มันเห็นชัดแค่ไหนนะครับ ก็ เอาประมาณพอดีแล้วกัน อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ กด ตกลงนะครับ นี่ก็จะเป็นได้ลายน้ำขึ้นมาละนะครับ เห็นไหม ต่อไปนะครับ ในส่วนที่สองที่เราจะพูดถึงคือในส่วนของการเปลี่ยนสีแท่งเทียนนะครับ สมมติว่าเราไม่พอใจสีแท่งเทียนสีแดงขาว แดงแดงเขียวเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ โดยการดับเบิลคลิกสีแท่งเทียนอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตัว body สีเขียวเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ สมมุติผมจะใช้เป็นสีขาวแล้วกัน ปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะขึ้นเป็นสีขาวให้เราละ กรอบก็ขาวไปเลย เออ นะครับ แล้วก็เส้นขาลงเนี่ย ต้องการสีแดงที่มันเข้มขึ้นอีก ก็ใส่ตรงนี้เลยนะครับ โอ้โห แดงไป แดงประมาณนี้แล้วกันนะครับ ปึ๊บ เส้นขอบก็แดง อ่า นี่นะครับ ก็จะได้เส้นขาวแดงมาละนะครับ แท่งเทียน ตัวไส้เทียนก็น่าจะใช้เป็นสี สีดำไปเลยได้ไหม สีดำไปเลยก็ได้นะครับ อืม จะได้เห็นตัวไส้เทียนนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ การเปลี่ยนสีแท่งเทียน ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ จะเอาเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ จะเอาแท่งข้างในเป็นสีน้ำเงินนะครับ เหมือนของผมทำตอนแรกก็ได้ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ สีม่วงก็ได้นะครับ ผมใช้ขอใช้เป็นสีขาวแล้วกันเนาะ ในในในวิดีโอนี้นะ เออ ขาวนี่ อืม ขาวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เส้นแสดงราคาตรงนี้นะครับ นี่ที่มันบอกราคาล่าสุดเนี่ย เราสามารถปิดได้นะครับ นี่ปิดออกไปมันก็จะจะไม่เห็นละนะครับ หรือถ้าใครอยากใช้ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ แล้วก็สีของ <coughs> เส้นปะเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้อีกเช่นกันนะครับ สมมุติผมอยากจะใช้ให้มันเป็นสีน้ำเงินนะมันก็จะเป็นสีน้ำเงินให้เรานะครับ สีขาว อย่างนี้นะครับ สีเทาก็ได้อ่ะผมจะใช้เป็นสีนี้แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ความโปร่งใสอะไรใช้ได้เหมือนเดิม นี่ อ่ะ โอเค พอแค่นี้นะครับ ตรงนี้ อ่า ที่เหลือไม่มีอะไรละนะครับ กดตกลง ก็ได้มาที่เรียบร้อยละนะครับ การเปลี่ยนสีแท่งเทียนของเรานะครับ ต่อไปนะครับ การแก้ไขตัวหนังสือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของทุกคนเนี่ยนะครับ ตัวหนังสือมันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะฮะ มันจะขึ้นขึ้นทุกอย่างเลย มันจะติ๊กถูกให้ทุกอย่างอย่างนี้นะครับ นี่ของทุกคนมันจะขึ้นติ๊กถูกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามันไม่รบกวนสายตาเราเราจะเอาเก็บไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินไปมันรกตานะครับ ก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เราก็แค่ปุ่มนี้ไม่ได้ใช้ก็ติ๊กออกไปนะฮะ แล้วก็ตัวแปรของ indicator เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ติ๊กออกไปนะครับ indicator ก็จะสั้นลงนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ตัวพื้นหลัง indicator ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ก็ย่อกลับไปก็ได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรานะฮะไม่อยากใช้ตัวนี้นะครับ ราคาปิดเปิดเนี่ยก็สามารถมาปิดตรงนี้ได้ นี่นะครับ มันก็จะปิดให้เรานะครับ แต่ถ้าเราคิดว่ามันยังสำคัญอยู่ก็เปิดทิ้งไว้นะฮะ โอเค ประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อยละนะครับ การปรับแต่งค่า ต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงการปรับแต่ง indicator บ้างนะฮะ ซึ่ง indicator เนี่ยที่เราเอามาใช้เอามาใส่เนี่ยนะครับ มันมันสามารถปรับแต่งค่าได้หมดเลยนะครับ ดูอย่างอันนี้ผมเอาตัว rainbow มาใส่นะครับ ดูผมเปิดนะครับ ปุ๊บ โอ้ สีแท่งเทียนผมโดนเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็เราก็สามารถมาปรับแต่งค่า indicator ต่างๆของเราเนี่ยทุก indicator มันจะตั้งค่าได้นะครับ ก็มาตั้งค่านะครับ อันนี้ผมไม่อยากใช้เส้น อี เอ็ม เอ หรืออยากจะเปลี่ยนสีมันก็ทำได้นะครับ นี่ผมปิดไปเลยก็ได้นี่ นี่ปิดไปเลยนะครับ ก็จะได้เส้นนี้ แล้วทีนี้สีของแท่งเทียนนะครับ เราอยากใช้เป็นสีของเราก็ติ๊กออกไป ก็จะเป็นสีของแท่งเทียนของเราออกมานะครับ นะครับ ตัว อันนี้นะครับก็สามารถปิดออกไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเราปิดก็ไม่มีประโยชน์สำหรับการใช้ indicator ตัวนี้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนสีมันก็ได้เช่นกันนะครับ อืมแต่เราก็เอาเก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เวลาเราจะตั้งค่าต่างๆนะครับ รูปแบบข้อมูลความยาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ที่ เราชอบเราถนัดนะครับ แล้วก็มันเหมาะสมกับหุ้นตัวนั้นนะครับนี่ เรียบร้อยละการเปลี่ยนค่า indicator อันแรกนะครับ อันที่สองนะครับ สีของ volume นะครับ volume เนี่ยนะครับ อันนี้ขอปิดออกไปก่อนนะครับ volume ก็สามารถเปลี่ยนสีของ volume ได้นะครับ เมื่อกี้ผมทำปกติมันจะเป็นแดง แดงเขียวนะครับ นี่ผมเปลี่ยนเป็นแดงน้ำเงิน เดี๋ยวผมจะให้มันสีตรงกันอีกก็ได้นะครับ สมมุติว่าแท่งของการเติบโตเนี่ยตัวแทนของแท่งสีขาว สีขาวเนี่ยนะครับ ผมอยากให้มันตรงกันเป็นสีขาวอีกผมก็ทำได้นะฮะ ก็ใส่ตรงนี้เป็นสีขาวไปเลยเห็นไหมฮะ แล้วก็แท่งขาลงก็เป็นแท่งสีแดงเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้อันนี้ มันก็จะเป็นแท่งขาขึ้นก็เป็นสีขาวให้เราเรียบร้อยละนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากให้มัน volume นะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ ก็ ลากอย่างนี้มาสุดเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะให้มันสีออก จางๆหน่อยก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่กดตกลงนะครับ ก็จะเปลี่ยนสีของ volume เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะเป็นอย่างนี้ สีมันก็จะตรงกันแล้วนะครับ ทีนี้แท่งขาขึ้นก็จะเป็นแท่งสีขาวนะครับ แท่งสีแดงก็จะเป็นแท่งสีแดงเหมือนกันนะครับ เวลาราคาขึ้นก็เป็นสีขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยน volume นะครับ แล้วก็ indicator ที่เรามาใส่ต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติผมใช้อ่านี้ Fund Flow นะฮะ ก็สามารถมาเปลี่ยนสีของเขาได้หมดเลยนะครับ ปรับค่าข้อมูลเนี่ยได้หมดเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี อะไรเนี่ย ปรับค่าได้หมดเลยนะครับ ขอให้แค่เราคลิกตัวฟันเฟืองนี้นะครับ แล้วก็รูปแบบการนำเสนอสีสันนะครับ แล้วก็ปรับค่าข้อมูลที่ใช้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ แล้วถ้าทีนี้นะครับ ของเรามองดูนะครับ ในในกราฟของเราเนี่ย มันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ตัวอย่างนี้นะครับ ตัวเงินปันผลตัว อะไรเนี่ยที่มันบอกนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้ก็สามารถปิดออกไปได้นะครับ ถ้าสมมติคนไม่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ กดฟันเฟืองนะครับ แล้วมากดเหตุการณ์นะครับ แล้วก็มากดพวกนี้นะครับ การแสดงกำไรบนชาร์ตนะครับ นี่แสดงเงินปันผลนะครับ ติ๊กออกไปนะครับนี่มันก็จะหายไปละนะครับ ทีนี้มันก็จะไม่เหลือตัวนั้นให้เราละนะครับ แต่ถ้าใครใช้อยู่ก็เก็บไว้ก็ได้นะครับ นี่จะได้รู้ว่าเออมันปันผลกี่บาทนะครับ ผลประกอบการตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ ก็เก็บไว้ก็ได้นะฮะ โอเคก็กดตกลงไปนะครับ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะเปลี่ยนสีนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ อ่ะเป็นสีแดงกับสีนี้แหละนะฮะ อ่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการปรับแต่งแบบง่ายๆนะครับของโปรแกรม Tradingview นะฮะ ซึ่งถ้าใคร อยากจะปรับแต่งเป็นสีอะไรก็ทำเองตามความเหมาะสมของตัวเองเลยนะครับ ให้ตัวเองดูดูแล้วสบายใจดูแล้วสบายตานะครับ เดี๋ยวซึ่งจริงๆผมอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆของผมนะครับ แล้วแต่ผมแล้วแต่อารมณ์นะฮะซึ่งเราก็สามารถไปปรับเปลี่ยนอย่างนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีครับ